สวัสดีครับ ผมพิศิษฐ์ อริยะอมรกุล นายกสมาคมบอนไซไทยนะครับ วันนี้ต้อง นำท่านมาเยี่ยมชมสถานที่นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยผมอายุ68 ปีนะครับ เล่นบอนไซมาเนี่ยตั้งแต่พ.ศ.ประมาณนะฮะจำไม่ค่อยแม่นนะครับ น่าจะปี 2538 หรือ 37 เนี่ยนะครับ คือเริ่มนะเริ่มให้ความสนใจเนี่ย ทีนี้ที่มาเล่น จริงจังเนี่ยก็ด้วยความชักชวนของท่านมนตรีนะครับ สุขสมส่องชัยเนี่ยซึ่งตอนนั้นท่านเป็นนายกสมาคมบอนไซอยู่ นะซึ่งสมัยก่อนเราจะใช้คำว่า สมาคมผู้เพาะเรื่องบอนไซไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจะจดจัดตั้งใหม่เป็นสมาคมบอนไซไทยนะ ซึ่ง ท่านมนตรีเนี่ยเป็นอยู่2สมัยก็ประมาณ8ปีนะครับ ผมเป็นอยู่3สมัยนะจนอันเนี้ยจดจัดตั้งใหม่นะครับ เป็นคณะกรรมการใหม่ทั้งหมดนะ ก็เป็นจะครบวาระ3ปีนะครับในปีหน้านะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เรามาเยี่ยมชมสถานที่ ผมใช้คำว่าไร่อริยะ นะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยเป็นที่ตั้งของบอนไซบางกอกบอนไซนะครับ ซึ่งการทำสวนขึ้นมาเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนนะ ผมเคยให้สัมภาษณ์ทางสื่อนะครับ ว่าเราจะมาทำพิพิธภัณฑ์ บอนไซที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ได้เริ่มค่อยๆ ปรับปรุงทำมาเรื่อยๆนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดทำอันนี้ด้วยความที่ผมมีใจรักในเรื่องบอนไซ แล้วก็อยากพัฒนาบอนไซของเราให้สู่สากลนะครับ จุด ไม้ที่ตั้งมันทั้งหมดเนี่ยฮะจะเป็นรูปทรงแบบใหม่นะครับ เป็นการคิด ซึ่งผมก็ดูไปเที่ยวต่างประเทศมานะฮะ ไปดูหลายๆประเทศแล้วก็สมัยก่อนที่จะเปลี่ยนรูปทรงเนี่ย บ้านเราก็จะเป็นทรงยอดนิยมนะเป็นไม้ทรงต้นนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราทำกันทั้งประเทศเลยนะ แล้วก็มีท่านต่างชาติเป็น ท่านเอมิเหลียงเนี่ยก็ได้มาดูแล้วก็แนะนำนะครับว่า ไม้บ้านเราควรจะต้องมีการพัฒนาให้ดีขึ้นนะฮะไม่ใช่ว่าทรงเดิมไม่ดีนะครับ แต่เนื่องจากว่าท่านว่า ไม้บ้านเราเนี่ย ทุกบ้าน ทำทรงเดียวกันหมดนะครับ ก็คือทรงมาตรฐานทรงต้นนะครับ เราก็มานั่งคิดว่าก็น่าจะจริงนะท่านให้คำพูดอย่างนี้ครับ ท่านมาเที่ยวเนี่ยท่านบอกว่า ไปมาหลายบ้าน ผมเนี่ยเป็นบ้านที่3นะก็บอกไม้เมืองไทยทำเหมือนกันทุกบ้านเลย นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนความคิดผมนะครับ แล้วเราก็ได้ค้นคว้า นะมันนั่งคิดว่าเราจะทำยังไงเนี่ยมีความแตกต่างนะครับเราคุยไปดูไปนะฮะความหลากหลายของรูปทรงนะครับ บางอันก็อาจจะมีรายละเอียดมากขึ้นบางอันก็กำลังสร้างอยู่นะอย่างนี้ไม้เนี่ย ด้วยความเป็นธรรมชาติเนี่ย ไม้ทุกต้นเนี่ยนะครับโครงสร้างจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้บังคับเขาเราจะเอากิ่งก้านที่แตกออกมาเนี่ย ทำเป็นรูปทรงต่างๆขึ้นมานะครับ นะแล้วก็เราบางทีเราต้องเสริมนะการที่เราดึงกิ่งยาวๆเนี่ยนี่กำลังสร้างนะยังไม่จบนะครับ ต้นจบที่ก็ข้างนอกก็มีนะ เราก็จะทำมีความหลากหลายขึ้นนะครับ นะเราจะทำตามลักษณะของโครงสร้างไม้นั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทรง ธรรมชาติสบายๆนะไม้ก็จะขึ้น เป็นรูปทรงที่ดูสบายตานะครับ เราจะไม่เน้นแบบใบแน่นๆนะแต่อันนี้ยังไม่จบดีนะครับยังจะต้องมีการดึงรายละเอียด แต่เราจะไม่ดึงแบบปิดหน้าหมดนะเราจะให้พยายามให้เห็นโครงสร้างหลักๆเอาไว้นะเพราะความสวยงามอยู่ที่โครงสร้างนะครับ แล้วก็ไม้ต้นนี้นะครับท่านดูดีๆนะอันนี้ผมตัดทดลงมานะครับ ที่ท่านเห็นตรงนี้เป็นกิ่งเมนนะฮะลำอยู่ตรงนี้ผมตัดทด ผมจะใช้เมนเนี่ยมาทำโครงสร้างเอานะ รอยแผลยังอยู่นะครับการที่จะดึงกิ่งยาวออกมาเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะใส่รายละเอียดเปลี่ยนรูปทรงเขาจากไม้ที่เป็นต้นตรงๆ แล้วทำแบบทรงเดิมเนี่ยมันก็สวยแต่ว่าความงามของมันจริงๆเนี่ยมาอยู่ที่รูปร่างโครงสร้างไม้นะอันนี้มันเป็นหลักสำคัญมันเป็นศิลปะและเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งนะครับ ถ้าเราไม่ยึดติดนะ เราเอาสิ่งที่ธรรมชาติให้มาแล้วต่อเติมหารูปทรงที่เข้ากันได้เนี่ยใส่เข้าไปก็สวยงามอันนี้เป็นเมเปิลหอมนะครับ เป็นเมเปิลหอม นะ อันนี้ก็เป็นต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ไม้ก็มีรูปมีร่างมากขึ้นนะครับ ปีที่แล้วยังไม่ค่อยมีรูปร่างเท่าไหร่นะปีนี้เริ่มมีรูปร่างแล้วนะครับ ก็มีการ จัดไม้เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นตะโกนะ ไอ้ที่แบ่งๆนี่ก็ยกไปทำนะยังไม่ได้นำมาติดตั้งยังไม่ได้นำมาใส่ นะก็มีการถอดลวดอะไรนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะ ไม้กำลังอยู่ในระหว่างการสร้างฟอร์มนะครับ ก็กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ประวัติของสมาคมนะครับ ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่จำความได้เท่าที่จำได้นะครับ มีมายาวนานตั้งแต่สมัยท่าน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับท่านเป็นประธานชมรมบอนไซ ประเทศไทยนะฮะสมัยก่อนยังไม่ตั้งเป็นสมาคมนะ ซึ่งก็เป็นยุคแรกเลยนะครับที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะแล้วก็มีการจัดประกวดกิจกรรม แล้วก็มีการพิมพ์หนังสือรุ่นแรกๆนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ครอบครองนะมาไม่ทันนะครับ ผมมาเนี่ยด้วยการชักชวนของ นายกสมาคมท่าน พลตรีสุขเสริมสองชัยนะครับซึ่งมารับช่วงต่อจากท่านเนี่ยท่านเป็นอยู่2วาระนะครับแล้วผมก็มาเป็นต่อท่านเนี่ย3วาระก็ประมาณ12ปีนะครับ จนมีการ ปรับคณะกรรมการใหม่นะครับเนื่องจากว่า กรรมการ ชุดแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะอาวุโสนะอายุมาก จนมาในปัจจุบันเนี่ยโซเชียลหรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆการทำงานเนี่ยเราจะทำในระบบเชิงรุก นะจึงจำเป็นต้องใช้บุคลากรรุ่นใหม่นะครับมาสืบสานต่อจาก ท่านแรกๆนะครับที่เป็นกรรมการบริหารสมาคม นะผมก็เลยดำเนินการเลือกตั้งใหม่นะครับ แล้วก็ได้ คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งบทบาทของกรรมการชุดใหม่เนี่ย เราก็ได้มีการดำเนินงาน ต่อจากท่านมนตรีนะเพราะว่าท่านมนตรีเนี่ยเป็นผู้ที่บุกเบิก ในต่างประเทศโดยพาผมไปร่วมงานนะครับและในปัจจุบันเนี่ย ผมในฐานะนายกเนี่ยทาง BSII ก็ให้เกียรตินะครับเชิญไปเป็นผู้ฝึกสอนบอนไซของ BCI นะฮะแล้วก็ เรื่องที่2เนี่ยก็ไปเป็นผู้อำนวยการของ BCI นะฮะ ส่วน WBFF เนี่ยทางมาเลเซียเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดงานในปีหน้าเนี่ยก็ได้เรียนเชิญ ประเทศไทยนะให้ผมไปเป็นที่ปรึกษานะของ WBFF นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายุคเนี่ยพอมันตกมาถึงยุคผมเนี่ย ที่กรรมการชุดใหม่เนี่ยเราก็ได้นำพาเพื่อนสมาชิกนะครับเพราะบอนไซเนี่ย มันเป็นสังคมโลกนะครับมันไม่ใช่สังคมเฉพาะประเทศไทย เนื่องจากบอนไซเนี่ยเป็น ไม้เป็นพืชชนิดเดียวนะฮะที่เล่นกันทั่วโลกนะครับในเรื่องของรูปทรง นะ ก็มีการ เราต้องไป เดินทางไปต่างประเทศนะครับไปร่วมงาน ไปสาธิตการทำไม้นะครับ ซึ่งการที่เราได้ ผู้ฝึกสอน BCI มาเนี่ยเนื่องจากผมไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ นะซึ่งเรานำต้นมะขามเนี่ยนะครับซึ่งเป็นไม้ที่ ไม่มีรูปทรงบอนไซนะครับเป็นไม้ที่เป็นธรรมชาติมาเลยนะคือเป็นต้นตรงๆขึ้นมาเนี่ย ซึ่งหลายประเทศก็เลือกไม้ที่มีรูปทรงทั้งหมดที่มีรูปร่างแล้วเนี่ยแต่ผมคิดว่า ไอ้นั่นนะมันก็สวยงามนะครับแต่ว่าความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยรูปทรงที่เขาทำมาแล้ว ผมก็เลือกต้นมะขามเนี่ย มาทำบอนไซนะโดยมีคุณ มูดี้เนี่ยเข้ามาดูนะฮะ ผมทำมะขามเสร็จเนี่ย เขาก็บอกว่าผมเนี่ยเป็น instructor นะครับซึ่งผมเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องภาษาเลยเรื่องภาษาต่างประเทศกับผมเนี่ยคุณไม่รู้บังเอิญปอไปด้วยกันนะฮะ ปอไปด้วยเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยคือผู้ออกแบบรูปทรงต้นไม้นะครับแล้วก็บอกว่าเขาจะเข้า BCI อะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยได้เป็นผู้ฝึกสอนของ BCI ไปนะครับซึ่งมะขามต้นนี้เนี่ยผมทำก็จะบันทึกภาพเอาไว้ นะเป็นที่ไม่มีรูปทรงบอนไซเลยนะครับเป็นเหมือนกับไม้ที่ปลูกข้างทางประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็สามารถทำให้จบได้ นะครับแล้วก็ได้ไปสาธิต ทั้งอินโดนะครับฟิลิปปินส์มาเลเซียเนี่ย ก็ไปมาหลายประเทศนะครับล่าสุดเนี่ยทางจีนเนี่ยเชิญมาแต่ผมไม่ได้ไปเนื่องจากติดภารกิจ เรื่องส่วนตัวด้วยเรื่องที่จะจัดงานด้วยก็เลยไม่ได้ไปร่วมนะครับ ซึ่งการจัดงาน BCI เนี่ย ประเทศไทยที่รู้จักของหลายๆประเทศนะครับ แล้วก็ทุกประเทศเนี่ย รักประเทศไทย เพราะคนไทยเนี่ยนะครับอัธยาศัยไมตรีดียิ้มแย้มแจ่มใสการต้อนรับขับสู้เนี่ย ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ต่างชาติใฝ่ฝันอยากมาเที่ยว หลายคนมาหลายครั้งนะก็ยังอยากมาเที่ยวในประเทศไทยนะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เนื่องจากมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็ มีประเพณีที่งดงามนะครับอาหารการกินก็อร่อยค่าใช้จ่ายก็ถูกนะครับ ซึ่งผมคิดว่างานนี้เนี่ย พวกเราชาวบอนไซทั้งหลายเนี่ย คงจะต้องมาร่วมงานกันนะครับแล้วก็มาร่วมต้อนรับแขกต่างประเทศเนี่ยให้มีความประทับใจในมิตรไมตรีที่เรามอบให้นะครับ